สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับไลน์เกมเศรษฐีคือวันนี้อีเวนต์โดยอนมาแล้วนะทุกคน สำหรับใครที่ได้ซื้ออ่าร้อยเจ็ดสิบเขาแล้วนู่นนะทุกคนสำหรับซื้อ costume ไว้ก่อนนะคือผมก็ได้ซื้อไว้ก่อนแล้วนะ แล้วก็เมื่อกี้ก็เพชรผมมีทั้งหมด สองหมื่น กว่านะเออสองหมื่น กว่าเท่าไหร่ไม่รู้อ่าแล้วก็สุ่มไปแล้วเราก็เลยได้มาประมาณ ได้มาสองใบพังนี้เถอะไม่ใช่ประมาณหรอกเออได้มาสองใบ นี่เห็นไหมเดี๋ยวเราก็จะสุ่มต่อนะทุกคน สำหรับคนอื่นนี้ทำตัวอะไรไม่รู้แต่เราจะทำตัวนี้แล้วผมก็คิดว่าหลายคนก็น่าจะดูมาจากช่องอื่นๆมาแล้วแต่ว่ามาดูว่าช่องเราจะดวงดีไหมนะ ดูจากการสุ่มว่าเรา สองหมื่นเนี่ยเราเราจะได้ สักตัวไหม โอ้โหมีแต่ทอง โอ้โห ถ้าเกิดว่า A บวกไม่มาแล้วก็ S เออ A มาก็ได้แต่ว่ามาทีทีหน่อยนะ แต่คือคือถ้าจะให้คุ้มก็ต้องเป็น A บวกนะ เพราะว่า A บวกหนึ่งใบก็เท่ากับเงาเราห้าใบเลยทุกคน อ่ามาอีกหนึ่งใบ อ่าอีกใบหนึ่งแล้ว เนี่ยขอให้มารัวๆแบบเนี้ย วิทอง เพชร เงา อืมเดี๋ยวเราลองดู ตอนนี้เราได้เท่าไหร่แล้วนะ แค่สามใบเองเหรอเนี่ย ตอนนี้เหลืออีกสองใบนะ อืมมาอีกหนึ่งใบ เออมันมีอันนี้ด้วยนะทุกคน เนี่ยถ้าเกิดเราสุ่มทุกๆยี่สิบใบเราก็จะได้แพ็คแถมด้วยนะ ที่บวก เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะว่าเราได้เท่าไหร่แล้ว อ่าอีกใบเดียวทุกคน อีกใบเดียว เราจะปิดโดยอนแล้ว อืมเอบวกมาแล้ว เงา เงา ครบหรือยังเอ่ย ครบแล้วนี่ ยังยังยัง อืม อีก เราต้องหา A บวกอีกสองใบ หรือเท่ากับหา S อีกสิบใบ เออ ไม่ใช่สิ หา A อีกสิบใบ มารัวๆเลย แต่ว่ามาเป็น A นะ เท่าไหร่แล้วยังไม่รู้เลยเมื่อกี้ สุ่มเพลิน A บวกจะไม่มาจริงๆเหรอ อ่า มาแล้วทุกคน น่าจะได้แล้วไหม ได้แล้วนะ น่าจะครบแล้วมั้ง อืม เราจะเอาโดยอนทุกคนโดยอนเท่านั้น ไม่ใช่ตรงนี้ นี่ทุกคน สองหมื่น ถือว่าคุ้มนะ ไม่ถึงสองหมื่นด้วยซ้ำ เลยตั้งหกพันก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ผมว่า นี่ก็แลกไปเลย นี่ที่ผมบอกผมมีคอสตูมนะทุกคน คือผมซื้อหนึ่งเจ็ดเก้าตั้งแต่อีเวนต์ก่อนแล้วอะ น่าสนใจมากทุกคน ผมว่าน่าสนใจจริงๆ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นคอร์สอะไรนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน นี่ไงทุกคน เมื่อเริ่ม turn โอหกสิบเปอร์เซ็นต์ อืม โอเคนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย ไปละ